พริก เป็นนั่น เพิ่นเอิ้นอิหยัง ฮางเผิ้งบ่ บ้านเราเอิ้นดอกจอกหรือฮางเผิ้งประมาณนี้แหละ แจ่วเลือดแซ่บๆ นะคะ อันนี้เอาลวกน้ำสะดุ้ง สะดุ้งน้ำร้อนแล้วเด้อค่ะ สะดุ้งน้ำร้อนแล้วนะคะ ซูชิ ของแซ่บเดี๋ยวเขาคนมักเด้อค่ะเด้อ เริ่ม มิ้นท์หรือว่าสะระแหน่ เนื้อสดๆ เลย สดๆ จากเขียงเลย ผ้าขี้ริ้ว ตับ ต้นหอม ผ้าขี้ริ้วพันตับ